หนักสิครับร้อยโล
ชอบในความโบ๊ะบะ
จอ
ทันมุกว่ะ
สุดนะ
ไม่ถามหน่อยเลยแบบเอ๊ะหนักอะไรอะไรนู่นนี่นั่น รู้เลยเลย
ดูสิ
เออชิปกับตีเลย
มีนคิดดัง
เอาเหรอหนูขอโทษนะ ไม่มีรูนนะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมีน
เขามาพี่หนูเกลียดเขา เขาดอกไม้ใส่อ่ะ ไปก่อนละกัน
อย่ามาแหกอย่ามาแหก
<laughs> คอยย่าน เอาดีๆนะหนูเห็นตัวนี้หนูขนลุกอ่ะ ขนลุกจริงจัง ฉีกมาในแมสนะ เอาเครื่องอยู่นี่ดีกว่า
ยังก่อน
ไอ้เปิร์กปวดหัวนี่มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว เพื่อนมาแย่งเล่นซะงั้น
คอนเทนต์
จบเลย
ไหลก็ปวด
เอาแล้วเพื่อนวิ่งเข้าตู้ทำไมอ่ะ
เอากำ
โอ้ไม่
ไปเลยเพื่อน ขอบคุณในการเรียก จงเอาเขาไป พี่เจฟ
พี่ไม่เจ็บ
เฮ้ย โคตรเจ็บ เนี่ย ช่วยแล้วเสาเสาแตกเลยอ่ะ
แฮก แฮกแฮก
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่หาทำหาพูดว่าบาเพื่อน เฮ้ย
อ้าวแล้วกูวิ่งมาใส่เขาทำไมเนี่ย
หนู จะอยู่ช่วยพี่เอง
เออเอาไปเครื่องนั้นนั่นแหละ
ใช่
ใช่เลย
ใช่ให้มันมา
โอ้ยเอ้ยข้าหลงข้าหลง อึ๊บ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  เกือบหลุด
ฮึบฮึบ ไปไหนนะ ทำไมเสาไม่หลุดเหมือนของเจ๊ล่ะ
มีไม่มีสิ่งนั้นไง
สิ่งไหน
สิ่งนั้นแหละ
สยองเลยนะ สยองสุดๆเลยนะตัวเนี้ย
แผ่นไม้ไปไหนวะ
วิ่งไปไม้หมูก็ได้พี่ ให้หนูระเบิดเรียกให้ไหม
ไปเล่นบ้านเล็กบ้านเล็กไม้ก็ไปแล้วเหมือนกัน
กลับมาหาเจ๊เจ็บดีกว่า <coughs> ปั่นน้ำแน่ ปั่นน้ำแน่วิเอานักมวย <laughs> ทำไมหนูไม่เอาทานอสมาวะพี่ เฮ้ยแล้วอันนี้เสาเสาคือพัง
ลมตรงไม้นะ
พังแบบพังจริงจัง
แทงหลังไปแล้ว
ไปเลย จริงปะเนี่ย
ใช่แล้ว
พี่แทงหลังเขาเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหนูล่อให้ เดี๋ยวหนูเล่นเอง ก็หนูกลัวเขาอ่ะ
โอเค
ว้ายมันมีกันหน้าต่างทำไมพี่ไม่บอกหนู
มีด้วยเหรอ
มี
ไม่รู้อ่ะมันไม่ข้ามหน้าต่างให้พี่ดู
ว้า มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว โอ้ไม่ หนูไม่เห็นเขาแล้วอ่ะ หนูอยู่ลงนานะ เป็ดเม้นอยู่นี่เหรอ
พี่เพิ่งขึ้นมา
พี่เอาอะไรมาหรือเปล่า
พี่เอามาแล้ว
พี่เปิดกล่องแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
นี่ไงล่ะ กูลงมาทำไมวะเนี่ย Easy ใครบล็อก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 
ติดเดิน เมื่อกี้เล่นแนนซี่ใส่สปรินต์มา
ติดเดินแต่หนูติดตูดพี่เลยนะเมื่อกี้นี่ อยากเล่นนะ
จัดเลย
เพื่อนดาว
เพราะพี่ต้องดึง
เพื่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เขาไม่มีโอกาสได้วางหลุมวางหลุมเลยนะ
มันไม่วาง
อือฮึ กลับมาหาพี่เจฟก็ได้ เช็คโนวัน
ได้เลย
เปิดฝั่งลงนะ แล้ว
ไม่ได้เช็คนะยังไม่ได้เช็คนะโนวัน
ไม่เป็นไร
พี่อยู่ต้นไม้หมู
โอเคหนูมา
พี่ตู้อยู่ฝั่งไหนของโรงนา
ข้างหลังโรงนาค่ะไปเลย
อ๋อนี่ไง
จะรักษาให้ดีไหมเนี่ย แน่
อ๋อ
แน่ <laughs> ห่วย พ่อใหญ่อันนี้นี่ เพื่อนมันไปเอาคอนเทนต์อ่ะ เพื่อนมันไปเอาคอนเทนต์นะ
ไป body block มันเนี่ยเปล่าวะ แล้วไปขโมยคอนเทนต์มัน บล็อกให้มันโดนตี
เขาอยู่ฝั่งนู้นอะ อะไรวะ จะให้ฮิวหน่อยก็ไม่ได้อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
นี่ไง perk มัน สติแตก
สตีเตียกเลยหรือ
ใช่แล้ว